สวัสดีค่ะพี่น้องพ่อช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ แม่นหยังอีก เออบ่ทันได้แล้วยังบ่ทันได้แล้ว มากี่หยังเอามาเจียมแหน่ <laughs> เดี๋ยวเหลียวเห็นแหม
อันนี้ใส่พริกพริกท่านนี่ไหม
ปื๊ด มักเลียมแมวติละ
จ้ะ เป็นแมวอเมริกัน
อุ้ยแซ่บ
ปรุงแล้วอยู่
ผู้ใดมาฝากแม่ลาบ่
บ่ผู้ใดบ่ กินอย่างเดียว
แซ่บ ปาดแซ่บบ่ครับ
กัดบักพริกน้ำมันยังสิสูสา
มันจะแซ่บท้อง
เอาเดี๋ยวบักพริกไปตัดตัดตัดลงดีๆกันมันจะสิเผ็ด เดี๋ยวผู้เล่นผู้เล่นจะไม่ให้กิน
โอเจ
มันบ่มีพริกผง
เดี๋ยวไปจอบ อยู่ไกลกันแน่ไอ้ <laughs> เอาคนนี้มาแล้ว เออ ทางนี้ก็พอทางนี้เอา
เออเอาอันนี้แล้วแม่
เออเนาะ
ถามเอ้ยหล่ะเอ้ย เป็นวาสนาหน่อยเนาะ
โอ้ย กูบ่อยากเสี่ยงกับสีเหลือง โอ้ <laughs> โอ้ย ไอ้เอ้ยข่อยฮู้อยู่ดอกว่าในหัวสมองเจ้ามีแต่อันนั้นเจ้าก็แยกแยะแน่
ไม่รถกับรถแม่งอยู่หัวหันคอยเสียว ไอ้มาจอดรถนี่หันคอยเสียมาหากู
<laughs> บ่ละเจ้าก็ไปมุดยวดใจต่อไอเสียดีดี <laughs> เออเดี๋ยวก็ปิวอีกดอกข่อยว่า
ได้เขาทายแล้วเหรอจะจอบมา
เออ <laughs> เออแล้วเราได้ยินเสียงเอะอะโวยวายนั่นล่ะ
ก็มาทายเขาแล้วขาดเขาไม่ว่า
<laughs> เอาไปละตีละ
เราขึ้นไปแล้วเขาขึ้นไปแล้ว
เอา
ขึ้นแล้ว
พุ่น <coughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนั่งผีเสียสมุทรอ่ะ บินได้บ่ล่ะละ บินขึ้นอยู่บ่ <laughs> เอาอย่ามาใกล้ข้าปะนะ เออ ไปแล้วไปแล้ว เอา ไปแล้ว อันนี้ก็ พระสังขันจัง ก็สิแม่นคันอีหลีอยู่ดอก
อุ้ยอีหยังคืออุ้ยคือเฮ็ดดีแท้มือเนี่ยมันคือเป็นส้มกว่าซุมือ
เออช่องใด
เฮ้ย
ส้ม
อะไรแบก
<laughs> ช่องใด
ส่งลงเส้นเหล็กแบก
ติ
แบกบ้าสิ
โอ้ยหนูอุตส่าห์ตั้งใจหยอกแล้วแม่ก็คัด
เออ โอ๊ย เออ
แบกไปเลยแบกไปเลย
เฮ้ย
อยากอุ้งอิง
มาแม่
<laughs> อีสามเบิ่งข้างหลังเป็นตาซังเป็นตาซังจ้ะ เป็นจั่นเป็นจั่นอยู่แหม
แบกไม่ไหว ผู้ใดสมมุติว่าข่อยว่าลูกผู้เดียวเขาไม่ไหวอ๋อ สิว่าได้เจ้าแบกอันนี้เจ้าแบกพี่แหลม
เล่นขึ้น
เออ
แบกพี่แหลมอันนี้เนาะ
ไปได้บ่ซั้นเดะ
เอาไอ้
<laughs>
เงาถือแหม ไอ้เงาถือ
ไปยัง ไปยังไหนล่ะบ่
ไปแล้ว
ย่างไปนัดแล้ว
ไปไม่ตาย
เอ้าย่างนำก้นนั่น
ให้ไอ้เงาถือกล้วยใหญ่กว่าตัวเรามันก็จะเป็นแต่อยากหัวตัว
เออได้พี่ยัง
เออมันสิแบกแกนบ่
แบกแขน
อัน
เขาไม่ได้แบกแขนหรอกเขาแบกพวก
ใจอันเคียกล้วยอันใหญ่กว่าโตมันอีก
แต่ละใหญ่กว่าตัวเราเดี๋ยวก็จะเป็นแต่อยาก
เออ
เอ้าผู้ใดนี่ไม่รอนน่ะ ไอ้ไม่รอน
ฮะ
ผู้ใดไม่รอนไม่รอนกับเบียร์
พระเอกพระเอกสองคนมือดิผู้หนึ่งอยู่ทางใต้ผู้หนึ่งอยู่ทางเทิง
พระเอกพระเอก เออ เออ มื้อนี้เขาทำงานกันเป็นทีม
เออ
เออ
แซนด์วิช
คือกันเลยกับอันท่ารักอะทำงานกันเป็นทีม
แซนด์วิช
ฮะ
เอาแค่สามคนพุ่นเนาะผู้หนึ่งอยู่ทางหลังผู้หนึ่งอยู่ทางหน้า
โอ้ โอ้ข้อยคิดว่าพ้อแหมอ้ายลูกพี่
ยังคนหลาย
ฮะ
คนหลายอยู่
โอ้ยขอไปยืนอันนี้หัน ท่านึงยืนเงา
หลาย
ค่อยตีเสา
โอ๊ย
แม่คือสิสูนหรอดิ
บ่แม่นสิสูนแล้วบ่
ตีแล้ว ค่อยตีลักหัวไม่อยู่หันไหม ปวกปวกปวกอยู่
เอาพ่อแม่ เอาพ่อมาได้เปรียบ
เอาหามตีเสาอ่ะ
เออ
โอ๊ย
ลักหัวหน้าบักจำแม่ตีปวกปวกปวกอยู่
เอ้า ไปนี่นึงเนี่ยผมยาวๆไอ้
นะเอาจี
ไปทางไหนเลย
ของหน้า
นี่เด้
ถ้าเขาที่เต้นเจ้าของเขาโหลดไป
เอ้า
ว่าเดี๋ยว
มาว่าดีแท้
หาซื้อผู้ทางหน่อยเอาไปเต้นเจ้าของเขาโหลด
ยามนั้นล่ะก็เทเอาติ
เสาออกประเทศตัวเนาะ
<laughs>
ไปเข็มได้ห้องน้ำซาลีสิบกินมาตะกี้
เออ
เอาทีมทางไหนล่ะบุญ
<laughs>
ผู้เสียอาบน้ำทั้งในเขานะ
ว่า ป้าบนหัวมีงู
พูดเลย
งูจั่งใดมงกุฎพะนะ มงกุฎอิหยังก่อน
บนหัวมีงูบนหัวมีงูวะนะ
บ่เดี๋ยว อันปีกผีเสื้อนี่คันแม่นอีอั่นสามใส่แฮ่งแต่สิเป็นตาซังคัก อีหลี
อยากไปหาซื้อกระดงมาแทนกูด้วยผมมีกระดงเอา
เอาอีหลี เจ้าน่ะคือกะหังแรงเจ้าต้องไปเอาใส่กระด้งกระจอ
<laughs>
<laughs>
มันหยอกหรือมันหยังเลย
ยอง ยอง
หน่อยเล่นมันก็น่ารักอยู่ดอกผู้เฒ่าเล่นมันก็เป็น
<laughs> เจ้าได้ยินบ่เด็กน้อยเล่นมันก็ตาฮักอยู่ดอก ผู้เฒ่าเล่นมันคืออิหยังบุ
วิน่าฮักอยู่พ่อน่าฮักเป็นตัว อย่าเอาความจริงมาเว้า
<laughs>
ดีแต่ละนั่ง ตอกแสก
เอ อ
มาสวย
เอา
เบิ่งดากเบิ่ง
เออ
พากันโหลดได้อยู่บ่
ก็เฮ็ดไปซะแล้วก็คิดว่าหามันโหลดได้ยามใดก็ยามนั้นล่ะคิดว่า
เขานี่สั่นๆ
เออขนาดคลิปเรียวนี่ก็ยังลงบ่ได้ แปดชาติอยู่ก็หัวแต่ได้เบิ่งว่าหั่นแหมได้ไปเบิ่งไป
แต่งหน้าเจ๊คือได้สิเลยบ่ เออว่าง่ายดีว่าผมก็อยากลองคุณก็ลองของแท้ไหม
ฮะ
มันมีผัก มีผักก็ต้องมีผักต่อเลย
ฮะ ฮะ
ผักต่อได้อันเลยวะ
บ่
จะผักไหม
จะโอ๊ยอัดไว้เบิดแต่ว่าบ่ทันได้ลงสิเอาไปลงอันอื่นอีก
โอ้มันสิเป็นผักต่อไปนี่เลยจะกินสลัดแต่ว่า โอ้ยคนติดตามอ่ะ
เอามันบ่ทันได้ลงเบิดแต่โหลดลงอัน เร็วนี่ก็ลงยากๆอยู่เนาะก็เลยบ่อิหยัง
หน่อยนะที่หนึ่งเนาะ
เออ ก็เลยบ่ทันได้ลง ถ้าเอาลงใหม่ ไปหาหม้องเน็ตดีๆพู้น เอาเราก็ต้องสลาดตั่วแต่ว่าฮอดยามนั้นเขาเจ้าสิเบิ่งให้บ่ <laughs> วันนี้เด็กหญิงฟงมาอีกวันนะคะพี่น้อง
สะอางนี่เนาะเป็นสะอางหมด
ไปแล้ว ไปแล้วภาษาขั้นจัง เจ้าว่าสุดอีหยัง อุญุอายะตุ้มหยุมตามหยำ อื้อ <coughs> นี่ แนวสิได้เบิ่งตัวเองนี่ เพราะว่ากล้องมันกลับบ่ได้ เฮ็ดจั่งใดจั่งซี้บ่ <laughs> เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะอย่าลืมมื้ออื่นอยู่ สารคามนะคะเชียงยืน เชียงยืนชื่นชมนะคะ อย่าลืมบัตรกลุ่มปิดเฮาค่ะพี่น้องวันสุดท้าย119บาททักไปเลยค่ะพี่น้องนะคะ ที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะเด้อ คลิปนี้ก็อาจจะโหลดได้ช้านิดนึงนะคะพี่น้องก็อดสมอดสาเบิ่งให้นำเด้อค่ะพี่น้องเด้อนะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ